สวัสดีท่านผู้ชม เจอรถปริศนานะท่านจอดไว้อยู่กลางทุ่งนา ไม่มีคน นี่นะ มันเป็นทางลัดไป บ้านผมนะท่าน ผมมาจากใส่ตุ้มกบนะพี่น้องเอ้ย เจอรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันแต่ไม่มีผู้คน คนต้องอยู่ใกล้ๆรถแน่นอน ไม่มีใครจอดรถทิ้งไว้ แน่นอน ตอนนี้มืดตึ๊บแล้วนะพี่น้องเอ้ย เหมือนเราเจอแสงไฟระยิบระยับอยู่ตรง บริเวณ หนองน้ำนะทุกท่านทุกท่าน โอ้ อย่างนอกบัดนะ ไฟระยิบระยับ เหมือนจะมีคนมายกยอตอนกลางคืนนะทุกท่าน โอ้ไม่น่าเชื่อว่า ช่วงฤดูแล้งนี่จะมีคนมายกยอด้วยนะท่าน โน่นฝั่งโน้นก็มี โอ้อุดมสมบูรณ์บ้านเรานี่ อันนี้ก็เป็นกระต๊อบน้อย พ่อผมเองนะท่าน เมื่อไหร่ได้ เฮ้เขาสิมานอนนี่บ่เฮ้มื้อนี้ นอนนี่บ่กระต๊อบน้อยนี่บ่
พอเศร้านะเด้อ
หลังคาไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เศร้าก็เศร้านะ
เดี๋ยวไปจอบเบิ่งกันนะ
จอบเบิ่งไม่มีอะไรหรอก ย้ายถิ่นที่เราได้
โอ้มากันจะคนนี่
สี่
มากันสี่
สี่ชีวิต
ปาทุคุณหนึ่งสองสาม สี่
ใช่เลย
ยกยอพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาสิอยู่กวนเพิ่นดนบ่ได้ปลาบ่เข้าเด้
เอออยู่โลด
จอบจอบเบิ่งกันนะ
บ่มี <laughs> บ่ได้ล่ะ
อ๋อโธ่
ดีรับแม่นวะ
เออโอ้ซ้ำนี่บ่
แบบนี้แหละ
พึ่งมาหรือว่ามาดนแล้ว
เพิ่งมา
โอ้เฮานับแขกมาพร้อมนอกเลย
มันแข็งเลยเด้อ
อืมคือบ่บ่บ่เอาอยู่ปากอ่าวมันบ่มีบ่ปากอ่าวพุ่นน่ะ
คุณนะ
ห้องไฟพุ่นน่ะ
บ่ได้ไป
มันเป็นตะคืออยู่เลยเห็น ปลาโดดอยู่เลย
กระโดดนะเย็นยังมาตะเวนไปจ้ะ
อืม อืม
เกี่ยวข้าวแล้ว
เลี้ยวเลยนะ เขาดอกเลี้ยวผมไม่ได้เห็นนะ
นั่นแหละ
ผมผมเห็น ยูทูบ <laughs> ไหนเทือละโตบ่หรือว่ายังไง
อาชีพ ทำ YouTube บ่ได้แล้วนี่เห็นบ่บ่มีซ้ำหั่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
ยกซื่อๆพี่น้องเอ้ยหากินเบิ่งดูมัน
แต่ว่าย่ำ
ยากลำบาก
ช่วงหน้าแล้งนี่อันไปยกอยู่อ่างพุ่นคักขนาดเด้
ใจน่ะมันรัก แม่น
ยกเทือนี่โอ้เป็นกำ
แม่นอ่างเนาะฮะ
อ่างเฮานี่นะ
อ่างห้วยหินสะเนนหรือห้วยหินกอง
อ่าง หัวเห็นกองเลยนะ
ฮะ
เออเห็นเขายกดอกมาชั่วโมงเดียวเต็มข้อง
นี่มองยกมันบ่
ยกทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วแหละปลามันปลามันคอนแล้วนะน้ำน้ำบกแล้วนะ
ไปห้วยหินสะเนน
นี่พี่น้องฟังพุ่นก็มี เออ พูดว่าพูดได้หลายนะ
เออ ผู้ใดหลายจะยาก
เดี๋ยวไปจอบพูดได้หลายก่อน
ยืนหยอบเลย เราไปตกหวยดอกเราขึ้นฟ้านาลาวทางลาว เมียเรามานั่ง
ใส่ตุ่มกบจนมืดค่ำเลย ซ้อมเบิ่งหน่อไม้กันพี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่น้อหน่อไม้นี่ ช่วงนี้หน่อไม้เริ่มอร่อยแล้วพี่น้องเอ้ยมันเริ่มบ่มีแล้ว นี่ผู้นี้เพิ่นว่าได้หลายกว่าหมู่อ่ะ แม่นบ่น้อ โอ้ส่องไฟเลยบ่ มันบ่ย่านบ่มันบ่แล่นหนีไฟบ่ นี่พี่น้องเอ้ย
จากใดจากบ่ไปมีใคร
บาทละสองสามโตก็ใครอยู่ได้เนาะ
ทำบ่ได้
บ่ได้เลยบ่ห้วย บ่าเอามาแล้วมันบ่ได้บ่
อยากละ
ใช้เบิ่ง ยายนี่เพิ่นว่าได้หลาย ฮึ
บ่ได้คือกัน
แม่นความเขาว่าบ่เนาะบ่นี่
นี่เด้
โอ้ ฮอดสมงแล้วบ่
จ้าฮอดแล้ว
ฮอดแล้วเนาะ เออฮอดสมงก็สูสีอยู่ซั่นนะ
จ้า
โอ้เพิ่นก็ได้หลายอยู่พี่น้องได้เกือบครึ่งครึ่งโลอยู่
ที่เมื่อคือกัน
เออ
มาตั้งไกลพวก
มามาแต่ไส
สะหลวงค่ะ
สาหลวงพุ่นน่ะ
สุมานจ้า
โอ้ มีบ่เนาะ เออคันเขากวนคักๆเลยเนาะมือใดเขาลงปลาอย่างอย่างนี้โอ้ยไปยกในคักขนาดเลยนี่
มันลงเป็นเวลาได้มันหมดเวลาแล้วมันกันเศร้าแล้วอ่ะ
อืม
มันก็บ่เห็น ตอนสี่ห้าโมงได้ไหม
เออ
มันลงเป็นยาม
ยกยอพี่น้องเอ้ย นะเราคง บ่ถนัดกับเรื่อง ยกยอ คือจะบ่ได้กินปลาย้อนย้อนแม่นี่หรอก <laughs> ยกบ่เป็นอันนั้นนะ โอ้มาเจอทีมงานยกยอไปเป็นทีมก็ไข่อยู่ดอก อย่าไปผู้เดียวได้ เออไปเป็นทีมไปผู้เดียวเดี๋ยว หายไปกับน้ำเลย นี่เพิ่นก็ยกยอขยับขยับไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ยับไปเรื่อยๆเนาะยกยอนี่ก็ได้เนาะ ยับไปจนสุดเลยเนาะ
ชุดห้วย
สุดห้วยถ้วยเพิ่นบ่ เออเอา
ไม่ได้อะไรจะขึ้นแล้ว
หน่อยสิพ่อแล้วบ่
เดี๋ยว ทำอยู่เนาะ
เออ
ขึ้นไปหายายผมก่อนเดี๋ยวละย่าน แล้วอยู่ผู้เดียว
อยู่ใส่
พูด
บ่อ๋อ <laughs> ไป เออไปทางไหน ขึ้นทางนี้บ่
ห้างคืนบาท
เอา
เงินเจ้าอยู่ใส่นี่
นี่เด้ ย่างขึ้นไปก็เห็นรถแล้วไฟหลายๆนะ
กันเถอะฮะดาวรองฮะโน่นยังนี่หัวหินกองบ่
นี่บ่
ใช่
ห้วยถ้วย ห้วย
ฮะ
หินกอง
มาเจอยายตวน ไปหายายตวนก็โอ้ย
เออเอาสิได้เห็นผู้ตีลังกาแล้วมื้อนี้ ตีลังกานี่โว้ได้
จับภาพสวยแล้วเจ้า
ภาพสวยตีลังกา
ยายท้องก็งาม เออรถทำมาหากินเท่านี้นะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
อันเด
ที่ให้ไฟส่องสว่าง
อัน ไอ้เจ้าบ่ได้เอาแบตมาบ่
นี่อยู่กระเป๋ามีอยู่
บ่
ขอบคุณมากมาก
นี่พี่น้องเอ้ย เอาต่างคนต่างหากินเฮาก็หาคือกันแต่บ่ทันได้กินดอก มื้ออื่นพุ่นอะ ไปเดินทางครับ วันนี้ไม่ได้ไปยามปลาเลยทุกท่าน เนื่องจากมันค่ำแล้ว อ่ะมันค่ำแล้วก็เลยไม่ได้ไปยามปลา ผู้แมงเข้าตาพี่น้องเอ้ย โอเคเดินทางก่อน ทุกท่านสวัสดีครับผม